หลังจากเลขออกแล้วก็โทรมาขอบคุณจักว่าโอนน้ำจ้ากาแฟค่ะน้ำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องของพ่อไสวพารวยเข้าสู่ช่องนะครับเนาะมื้อนี้อ่าสีมาอ่าคุยมาจากกับเจลำไยเพราะงวดที่แล้วนี่แอดบ่ได้ไปเฮ็ดนะครับเด้อบ่ได้ไปไอ้ทำทำคลิปของเพิ่นเนาะครับเนาะก็เลยมาเฮ็ดอ่ามาขอทำคลิปเพิ่นมื้อนี้ให้แจ้งข่าว FC ไว้ครับ FC ครับว่าอ่าหลานเพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะอ่าบอกมาว่าสิอ่าส่งเลขมามื้อใดก็มา แสดงความยินดีกับหลานของเจลำไยพร้อมนะครับเด้อ FC ครับที่หลานเพิ่นอ่าส่งตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะเฮาก็สิได้อ่าติดตามเจลำไยไปนะครับว่าพอเลขของหลานของเจลำไยที่ส่งมาจากเมืองนอกนี่บ่หลายครับ FC เป็นเลขถึกๆเอ่อเลขหน่อยๆเนาะครับเนาะก็ได้กันเมื่อกี้นี่ครับทั้งบนทั้งล่างว่าสันว่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะถึงว่าล่างนี่อ่าบ่ได้ดอกครับก็ได้บนว่าสันว่าเข้าเต็มๆเด้อครับเด้อ FC ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเลยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไปบัดนี้เข้าไปฟังจากปากเจลำไยเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ FC ครับตามพ่อไสวพารวยไปครับ อีกแล้วคุณครับพ่อ
ได้
อ่า
ครับสวัสดีครับเจ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
๊
ครับอ่ะ
ะสวัสดีเจ
จ้า สวัสดีค่ะ
อืมครับสวัสดีครับ
ลำไยค่ะ
สวัสดีทาง FC ทุกท่านเนาะที่ติดตาม
โอ้ยดีใจน้ำเด้อเลขรับเมืองนอกแปดสามเนาะ
แม่นให้
เข้าตรงได้เด้เลขบน
ให้แปดสามตรงๆเน้นพร้อมตรงคักอยู่
เป็นจังไดเจ้า เจ้าของเลขถือบ่ถือหลายบ่
โอ้เจ้าของเลขก็ได้หลายอยู่ขึ้นแน่กระพอง
อืม
ฮะเขา
ตั้งตั้งเข้าเจ้าขึ้นบ่บ่รับแหมเขาเจ้าบ่
เอา
โอ้เข้าเจ้าย่านได้ติ
เขาเจ้าย่านขึ้นขึ้นเงินก็หลายว่าซั่นเสียดายตั้งใจเครื่องหนึงว่าซั่นเสียดายป้าเสียดายคักว่าซั่น
โอ้ เออ
เสียดายคักแบบว่า ได้มาเต็มๆเนาะแปดสามนะแล้วก็ล็อกสี่นะแกล็อกได้เลข
เออ
เออ แม่นแม่นแล้วคือล็อกแม่นแท้
สี่แก
เออ
อืม
แกก็ว่า
เล็กวิ่งแต่เล็กวิ่งสี่เนาะเจ๊
เออวิ่งสี่ล่างนะแกเน้นน่ะ
เราบ่ได้ว่าวิ่งเด้ เราวันล็อกเลยเด้เรา
อืม
ล็อกเลยอะล็อก
ใส่คำว่าล็อกเลย
เจ้
สี่มา
เออ เลขล็อกนะสี่
เลขล็อกสี่มาล่าง แกบอกเน้นๆ
อ๋อ
เออ
คือล่างมา
โอ
สี่นะ
้อืม
แต่แกก็มาจับให้สี่เกตเนาะ
สุดยอด
อืม
แต่มันก็ถ้าเราวิ่งมันก็จะได้คนดูนะ
อืมอืม
อีกอย่างแปดสามก็เข้าเต็มแล้วล่ะ คนก็ได้เยอะอยู่
FC โทรหลายบ่เจ๊
อืม
หลายหลังจากเลขออกแล้วก็โทรมาขอบคุณจักว่าโอนน้ำจ้ากาแฟค่ะน้ำงานนี่ไหม
เออ
เอ
เอ โอ้ดีใจนำดีใจ
อดีนะเจ๊ดีแล้ว
แค่แค่งวดแรกเจ๊วัน
นำครับ
จั่งซี้แหน่แม่ว่าติ
เขาบอกว่า แค่งวดแรกไม่เป็นไรค่าน้ำชากาแฟไปก่อนเนาะอัน
อืม อืม
ผมก็ลองนิดหน่อย
เออ
อืม
ตามมาตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่
บัดนี้
40 น่ะ 40
ค่ะ
อืม
ก็ได้อยู่นิดหน่อย ทีนี้ตามมารอบนี้ได้เต็มๆ
อ
อืม
เขาก็ได้เยอะอยู่
ืม
FC น่ะ
อืม
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเลขเพิ่นดังแรงเพิ่นสิให้เราบ่ล่ะค่ะงวดนี้
เราก็สิให้คือเก่าหั่นล่ะเราเคยให้เราว่าอั่นตะกี้เราให้มาทั้งหมู่บ้านญาติๆนั่นล่ะตะกี้
อืม
อืม
เจบ้านเฮ็ดหยังเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
มันนั่นประทานทานเจบัดนี้บ่เป็นหยังเจเปิดแล้วอั่นป้าเปิดแล้วเดี๋ยวหนูสิ
เออเพิ่นได้เฮ็ดให้
ป้ามาเรื่อยๆละอั่น
แต่ว่า อั่นจั่งซี้ได้บ่ค่ะเจ๊ลำไย อั่นเจ๊ อั่นขอเลขวิ่งเพิ่นมาก่อนจัก คือว่าเลขวิ่งเลขล็อกเลานี่มันมาแม่น
โอ้แม่นเข้าทุกงวดเลยวะเจ๊
ขอขอมาก่อนได้บ่
เลขวิ่งเนี่ย
ว่าเลขวิ่งแกเข้าอยู่
ค่ะ ขอแต่เลขวิ่งนี่ล่ะ มาเลขวิ่งล่างนี่ล่ะ
อืม
แนวแนวแนว
เพิ่นสิให้บ่เป็นเลขล็อกเพิ่นนี่
แนวแนวเกกับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ว่าเป็นคนหูจักว่าเลขซื้อเลขแบบใดเนาะ
จ้า
ก็เลยถามบ่เป็น
เออ
อ้าว
ก็รอแต่เขาฝันแล้วเขาบอกมาอ่าเขาว่า
โอ้
ครับครับ
มาตัวใดเขาตัวนั้นจังซี่นะ
โอ้โอ้ บัดนี้ทางช่องก็เพิ่งรู้ว่าเพิ่นมีเลขล็อกแล้วก็แม่นพร้อมล็อกสีล่าง
อ่า เออ
อืม
อันเจ้ก็ลองคุยนำหลานเบิ่งแหน่เด้อว่างวดนี้ขอเลขล็อกล่างนะมาก่อนได้บ่เลขเลขวิ่งเลขล็อกเลานั่นล่ะ
อ่าจ้าจ้าเดี๋ยวสิถามเบิ่ง
ค่ะพอพ่อ FC เพิ่นได้ตัดสินใจง่ายว่าเลขล่างสิซื้อเลขติดตัวใดวิ่งตัวใด
อ๋อเขาเจ้าสิได้มา
อืม
นะ
จับใส่เนาะ
ค่ะส่วน
แนวเฮาก็บ่รู้จักว่าเลขแบบใด
ที่เหลือ เราเอามือเก่าก็ได้ดอก
ครับ
เพราะว่าเกก็บ่ได้รู้จักว่าซื้อจั่งใดแบบใดก็
เนาะ จ้า
ได้มานำหลานก็บอกต่อ
ค่ะก็ดีใจนำเด้อในคลิปนี้ก็มาแสดงความดีใจกับ
จ้าก็ดี จ้า
ครับผม
ก็ก็ดีใจนำทุกคนนะที่ติดตามเขาเจ้าได้นำก็ดีใจ
ทาง รับเมืองนอก จ้า
อืม
นำนะ
เจ๊ลำไยได้บ่
บ่บ่ได้ซื้อบอกบอกแต่หมู่
ปานเบิ่งแอดมินเนาะ
ก็เลยว่า เออ
อัน
ข้าบอกตะมูแม่บอกอัดคลิปแล้วแล้วก็มาบอกทางสายโทรศัพท์ ตอบทางไลน์ตอบทางแชท
มัน
โอ
ส่ง
เลยบ่มี
้
ให้
เวลาซื้อ
ก็เจ้าก็ได้กันหลายอยู่
เออ
ผู้ใด
กล้าแต่ตอบไลน์หลายว่าติ
ค่าตาตอบก็เลยดีใจนำ FC อยู่ดอกว่าเป็นหยังดอกว่าอันใดก็ได้
อื ม
ก็ประกันกับเบิกทรัพย์อันค่าแต่ตอบ FC หลายอันลืมซื้อฮอดเลข
รถ
ครับ
ลืมแหมติ
รถเฝ้าจะบอกตะมูทาง FC แม่เจ้าของเราบ่คิดว่าสิซื้อนะเนี่ยเจ้าของก็บ่ค่อยซื้อแต่ใด
เออ จ้า
ครับผม
ให้มาจังๆก็บ่ซื้อคือเก่าตั้งแต่ก่อนๆน่ะ
โอ้ แต่ว่า
อืม
เพราะว่า
หันมักหา
มักหามักบอกอยากให้คนได้ประมาณนี้นะก็
เออ โอ
ครับ
เลยว่าก็เลยบ่ได้ยากดอนเจ้าของซื้อบ่ซื้อนั่นน่ะ
้ อ
เจ้าของบ่ค่อยมัก
อืม
ื
ซื้อแต่ว่ายังอยากบอกอยู่
ม อืม เป็นจั่งซั้น
จ้ะคันเห็น
ค่ะจั่ง
ว่าเขาเจ้าบอกถูกแม่นก็เลยอยากบอกต่อไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็
พวกยายๆก็โทรมาหาอยู่โอ้ยดีใจหลายยายดีใจหลายยายบ่เคยถูกเลขจักเที่ยก็โทรมา
ค่ะ
อ
โอ
หลายเจ้าอืยู่
ม
้ย
อันตามเจ๊ลำไยซ่องนั่นซ่องนี่ก็ว่าไปนั่นละเขา
เออๆ
ครับผม
เจ้าก็
ๆบัดนี้การ
ขอหมายเลขบัญชีไว้หลายอยู่ตัว
ขอเลขวิ่งเพิ่นเนาะ ขอเลขวิ่งไว้สักคู่สักตัวในเนาะเลขล็อกอะเลขล็อกที่เพิ่นวางมาน่ะแม่นอีหลีให้
จ้าเดี๋ยวจัง
ครับ
FC ได้วิ่งกันก่อน
ครับผม
ก่อนมื้อออกเพราะว่ามันเที่ยงฮอดมื้อมันซื้อบ่ได้เด้อเจ้
แม่นแนวเราก็บ่รู้จักว่าเลข
เออ ฮอดมื้อมันซื้อบ่ได้
เพิ่นสิมาแบบใด
ครับ
จ้า
แนวเป็นเลขฝันเนาะส่วนมากแกจะฝันแล้วแกจะคัดจะกรองหยังของแกล่ะเราบ่รู้
เลข จ้า
แล้วมีล็อกด้วยนะครับ
เจ้เพิ่งรู้ว่ามีเลขล็อกพร้อมกันเนาะมื้อนั้น
จ้า เออๆเพราะว่ามันจะมีล็อกแกจะมีล็อกมาให้ตลอดเพราะว่าเจ้าแกจะ
เออเพิ่นมีล็อก
อืม
ล็อกได้แต่ละตัว
โอ
คือก่อนหน้านี้แกก็ว่าล็อกมานี่เข้าซุงวด
้ ติเจ้ก็บ่บอก
ครับ
ก็บ่รู้เนาะว่าเกว่าเพิ่นบ่รู้จักว่าเลขมันออกมาแบบใดเฮ็ดแบบใดนะ
เนาะ
เจ๊ขายประกันอย่างเดียว
เออก็บ่รู้เรื่องเลขนะว่ายามสิถามก็ถามเอาบ่เป็นว่าเอาเลขอันนี้มาให้แหน่ก็ถามบ่เป็นจั่งซี้นะ
โอ้
ถามบ่เป็นเออ
อ่าอ่าอ่า
ก็มีแต่เราผู้ใดก็โทรหาก็ว่าแต่อั่นเลขมาเมืองนอกมาไปเลขเมืองนอกมาไปอั่นสายโทรศัพท์น่ะ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้รู้ยินข่าวว่าเพิ่นมีเลขมักบ่ค่ะ
ท่านได้ถามกัน โทรมาตั้งแต่หลังเลขออกป้าเอ้ยดีใจหลายจังเว้าจังสิให้พุ่นล่ะดีใจอั่นก็สิดีใจได้เงินแหน่กับเขาคืนเงินให้เขาบ่รับจั่งซี้แหม
ติ โอ้ เขาบ่รับ
เขากลัวเหรอครับ ถ้าเป็นเลขของเจ๊เนี่ย
ไม่รู้ถ้าถ้าเป็นเลขของแกน่ะ
ซุเที่ยเขา
ครับ
มามาที่ไหนน่ะ
คืนบ่
แกจะไม่ได้เต็มนะเพราะว่าแกเลขแกแกซื้อเหมือนกันโซนเมืองนอกน่ะ
อ้อ อืม
แต่แกจะมาให้ญาติพี่น้องซื้อแถวบ้านประมาณนี้ที่
อ๋อ
โอ
แกได้เยอะนะ
้
ถ้าแกซื้อ
ค่ะ
โอ้
ตรงๆมันเขาก็จะอั้นไว้เขาจะไปให้ครึ่งนึงอะไรประมาณนี้แหละ
อื
ถ้าเป็น
ม
อืม
แกซื้อเองน่ะ
โอ
แต่
อืม
้ต้องให้ญาติพี่น้องซื้อ
ก่อนเขาจะ จ้ะบอกญาติพี่น้องซื้อเอา
โอ้ เนาะ
บอกญาติพี่น้องทางบ้านซื้อพวกตายายลุงป้า
ค่ะนี่คือ แต่เรียกตัวเน่าอยู่เด้เขาก็ขึ้นเลขเราหลาย
ครับ
เออขึ้นเลขขึ้นเลขหลายอยู่
อืม
ก็ได้ครึ่งหนึงแน่บางเจ้าติให้ครึ่งหนึงแล้วก็
อืม
อืม
เสียดายกันอยู่โทรมาโอ้ยป้าเสียดายเสียดายอั่น
เออ
เขาเต็มเต็มหมดทั้งล่างทั้งบนหนูก็ว่าแล้วล็อกได้สี่ล่างเต็มเต็มมัน
ค่ะ
ครับ
เอาในคลิปนี้ อันเจลำไยมีโตมักบ่ถามเจนี่ล่ะ
โตเกนี่บ่
มักตัวใดงวดนี้คิดว่า
งวดน้ำเฮานี่บ่
งวดนี้ล่ะงวดล่าสุดเนี่ยวันที่หนึ่งกันยานี่ล่ะ
คือสิเนาะเลขเตี้ยเปล่าได้คิดกัน
มักตัวใดเอ้า
คิดก่อนตัวคนบ่ทันมีเลข คนบ่ทันมีเลขเนาะ
ถ้าจอบฟังคือกัน
น่าจะจอบฟังเด้
ครับ
โอ้ยอ
วัน
อืม
ย่าฝ่าว่าต่อเพราะว่าเก
วันนี้ก็เหมือนวันนี้เรามาแสดงความยินดี
แดง
เออเออเออ
นะครับผม
ดีใจน้ำเด้
นะ
กัน
อค่ะ
ครับ
สิเอาเลขน้ำเกเกบ่ทัน
เจ
ครับตอนแรกก็
มีเพราะว่าเก
ค่ะ
คิดว่าเผื่อมีตัวเลข
อ่า
เนาะก็เลยเออ
เอาบัดนี้เลขเลขอันที่เพิ่นปล่อยมานี่คือมีบ่ที่ว่ามันมันนำมาออกอีกย้อนหลัง
บ่ทันถามคือกัน เพราะว่าเกบ่ซื้อแล้วก็บ่ถามแต่แต่แต่ก่อนหน้านั้นก็บ่เคยถามเรื่องเลขแล้วก็บ่ถามเรื่องซื้อเลขนะเพิ่งมาเริ่มว่า
เนาะ ค่ะ อืม
รู้จักแนวทางว่าเออเพิ่นบอกเลขบอกก็เลยมาบอกบอกแล้วก็เลยเริ่มมาเฮ็ดนี่ล่ะ
ได้รู้จักก็ถามแม่นบ่
ครับผม
เออ ก็เลยเริ่มมาเฮ็ดแล้วก็บ่ได้สอว่าเลขตักซีกี้
อืม
ค่ะรอรอแต่เขาโทร
ซื้อมามันขึ้นมันลงจ้ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่รู้
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็สิเวลาเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เลย
คือวันที่หนึ่งกันยายน
หรือไม่เลขวิ่งอาจจะมาก่อน
ยามมื้อเช้า จั่งว่ากำลังให้เจ๊ลำไยไปเว้าเพิ่นว่าขอเลขวิ่งก่อนเลขล็อกเพิ่น
อ่า ครับ
จ้ะ
เพิ่นว่าเลขล็อกเลยเดะ
ครับวันนี้วันนี้เจมาแจ้ง
จ้ะเออจ้ะ
อือ
ข่าวนะครับเนาะ
จ้ะ ก็คืออั่นก็แนวเราถามบ่เป็นเนาะก็มีแต่ให้แกบอกมา
จ้าเอาให้
จั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ถ้าติดตามไว้เพราะว่าสิฟังเลขล็อกเลา
บัดนี้อีกอย่างถ้าถ้า
เลาเฮ็ดเองบ่เลขล็อก
ถ้าถามถ้าถามเราเนี่ยก็คือคืออยากให้ฟังคลิปจากเราบอกมาเราจะได้ซื้อถูกตามที่เราบอกหั้นนะ
อืม อืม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  อืม
คือจั่งคนถามตอนว่าเราส่งเลขออกไปออกไป
อืม
อืม
เราอธิบายบ่ได้ไง ต้องซื้อขึ้นซื้อลงบ่แม่ต้องนั่นนี่เราบอกบ่ได้ก็เลยว่าให้ติดตามคลิปซะมันจะ
อืมอืมโอ้มื้อสุดท้ายจั่ง เออแม่นแม่น
ละเอียดกว่า
โอ้เพิ่นสิอัดคลิปส่งมาให้
คือ
ใช่
อืม
สอบถามทาง
อ๋อเขาจะไลฟ์สดไอ้ไลฟ์คอมาคุย
ก็คือ
อ๋อ
กัน
เวลาโทรมาแล้วเราก็
วิดีโอคอลมา
โทรมาเออ
ไปตั้งวิดีโออัดเสียง
อืม
อืม
แกพูดมาว่าซื้อตัวไหนตัวไหน
ก็คือวันที่หนึ่งกันยานี่ต้องไปบ้านเจ๊แต่เช้าเลย
อืม
ถ้าถาม
อ๋อ
เพิ่นจะเพิ่นจะวิดีโอคอลมาสามโมง
เจ๊ต่อน่ะ เออถ้าถามถ้าถาม
อืม
จ้า
เจ๊น่ะ มันก็ได้เป็นตัวเลขก็จะบอกว่าเออเลขตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้เนาะเผื่อเขา
อืม
จ้า
คนที่ซื้อเขา
จ้า
ซื้อขึ้นบ่แม่ซื้อขึ้นหรือลงเขาก็บอกว่าถูกไง เพราะว่ามันมันไม่ใช่เลขเราเนาะมันเป็นเลข
โอ้ค่ะก็คือ
น่า
เขานะ
เออ
ครับ
ว่าถ้าถ้า
จ้ะ
ถ้าบ่อันนั้นปานใดก็อย่าโทรเนาะมันรับบ่ไหว
จ้าถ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 ้าฟังเอาถ้าฟังจาก
จ้ามันรับ
ครับ
คลิปเวลาเขาไปทำคลิปจากร้านนะ
บ่ไหว จ้า
คือเจ
มันจะดีกว่า
จ้า
คือเจรับไม่ไหวแล้ว
รับไม่ไหว
แบบว่าบ่บอกต่อบางเทีเขาก็บอก
ถ้ามีธุระจั่งโทร
บอกบ่เหมือนจังซี่นะ
เออคือว่าให้เบิ่งทางช่องเอาเนาะ
ครับผม
ใช่
จ้
เออ
เบิ่งทางช่องมัน
า
ทางช่องเอา
จะได้ฟังเสียงหลาน
แม่น
ครับผมครับผม
โดยตรงจ้ะ
ค่ะเอาจั่งใดก็ขอบคุณเจ๊ลำไยเด้
จ้ะ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
อค่ะขอบคุณ
ครับเจคร
ครับสวัสดี
จ้า
หลายๆ
เจ้ครับ
ั
ค่ะ
สวัสดี
บขอบคุณ
จ้าจ้า
สวัสดี
ครับ
ที่แจ้ง
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ข่าวค่
ครับสวัสดี
ะ ขอบคุณทาง
ะ
FC ทุกท่านที่ติดตามจ้า
ครับมื้อนี้ก็ได้มาฟังเจลำไยเป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะคือว่าบ่ทันได้เอ่อเฮ็ดคลิปเห็นตัวเป็นๆจักเที่ยมื้อนี้ก็เห็นตัวเป็นๆนะครับ FC ครับก็อ่าเพิ่นแจ้งข่าวไว้นะครับเนาะว่าวันที่หนึ่งนะครับเด้อเพิ่นสิวิดีโอคอลมาก็สิได้ไปฟังเนาะครับเนาะงวดก่อนงวดที่ที่แล้วเนี่ยเพิ่นก็เข้าตรงๆครับ FC ครับนะครับเฮาสิไปฟังจากปากหลานเพิ่นที่อยู่ทางเมืองนอกเพิ่นสิส่งเลขมาให้ก็เพิ่นสิเว้า อ่ามาทางวิดีโอคอลเขาก็ได้สิได้ฟังพร้อมกันครับ FC ครับ อันนี้เป็นการแจ้งข่าว FC ทุกท่านก่อนเด้อครับเด้ออ่าแจ้งข่าวให้พร้อมๆกันเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอ่าวันที่หนึ่งนะครับเนาะอ่าเจลำไยเพิ่นสิหลานเพิ่นสิโทรมาบอกครับ FC ว่าเป็นเลขตัวใดก็ขอจบคลิปนี้ไว้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ